สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับช่างกรครับเพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั้มน้ำ ดี ซี ครับ วันนี้มาส่งชุดรถเข็นสูบน้ำนะครับที่อำเภอวังน้อยอยุธยาครับ ท่อสองนิ้วครับปั๊มเก้าร้อยสิบวัตต์ แผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผงนะครับแรงตามแดดครับตัวนี้ ก็ช่วงนี้พายุเข้านะครับเมฆก็จะเยอะนิดนึงครับ นี่สูบน้ำท่อสองก็ยังเต็มอยู่นะครับเมฆเยอะๆอย่างนี้ครับ สองนี้ก็น้ำเต็มท่อนะครับกุ้งครับ แดดอ่อนๆนะครับ สองแผงครับรถเข็นสูบน้ำครับ มีเมฆนะครับพายุเข้าครับตอนนี้ ไม่ว่าจะไม่มีแดดเทสแล้วครับ แรงเลยครับ แดดเบาก็เบาครับ ตามแดดครับแรงตามแดด สุดยอด นี่ก็ต่อ ท่อดูดลูกค้าใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ เคลื่อนย้ายได้ครับ อย่างนี้ ไปสูบน้ำเข้านาสูบน้ำเข้าบ่อกุ้งบ่อปลาได้สบายๆครับ สูบน้ำทำสวนต่อสปริงเกอร์ได้ครับ แรงตามแดดครับ สนใจติดต่อได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้าช่างกรครับ บริการส่งทั่วไทยครับ ขอบคุณครับ